มาแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย กลับมากับคำกับผม ZIRDAYS 008 ZIRDAYS 008 นี่คือ BM ตัว GT เรา ชนะ ได้ที่2คันนี้ในการแข่งขัน World GT นะ นำรถ GT ที่เร็วแรงที่สุด ในโลกมาบี้กันนั่นน่ะ มันบันเทิงแท้ ที่ได้ที่2เนี่ยลูกฟุกเลยนะ ถ้าลูกไม่ฟุกเนี่ยจริงๆก็ได้ที่1หมายถึงทั้ง5รายการแข่งขันนะ หมายถึงรายการที่5นั่นตัวยากสุด นี่เราจะเอาไปฟาร์มเงินเอามาลองหน่อยเลยทำสีใหม่นะครับถ้าใครเคยดูไปแล้วจะรู้ว่ามันเป็นสีอะไร ถามวันนี้ว่าพี่เซอร์เดย์ครับมีอะไรมาคุยให้ฟังบ้างครับ ก็เล่นไม่ผ่านด่าน Super Formula นะผมว่าคงเป็นหลายคนละ ไม่ใช่แค่ผมหรอก ฝีมือการขับหรืออะไรเรา เดาแล้วดูแล้วต้องมีวิธีการปรับอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่าฝีมือผมดีกว่าพวกมันหรอกแต่ว่าเราเลียนแบบมันแล้วแต่ว่า บางช่วงเนี่ยไม่ได้เหมือนมัน พยายามทำเหมือนมันแต่ไม่ได้เหมือนมัน ผิดเพี้ยนและความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้อย่างมันด้วย แล้วแม่งขับไปขับมาก็ <coughs> เลียนแบบแทบจะทุกโค้งทุกอะไรแล้วเพื่อแบบ ไม่เบรกบ้างไม่อะไรบ้างใส่เต็มแล้วก็ เลี้ยวตามลายของมันนะที่เพื่อจะให้ไวๆที่สุด เชนเกียร์ก็แล้วอะไรก็แล้วเพื่อให้ความไวไม่ตกลง ก็ยังแพ้อยู่ดีซื้อทั้ง4คันและ Honda Toyota บังคับใช้2รุ่น19กับ23 Super Formula แหละ ยัดเยียดแม่งทั้ง4คันทำสีไม่ทำสีวิ่ง ก็ไม่ผ่านด่านที่1ผ่านมาได้เผลอจะฟุกด้วยซ้ำไป ทีนี้ผมก็สงสัยว่า <coughs> ถ้ามันยากขนาดนี้ฝีมืออย่างผมที่เล่นผ่านมาถึงตรงนี้ บอกตรงไม่มีฝีมือไม่เล่นผ่านมาถึงด่านนี้หรอกนะครับเกมเนี้ย ผ่านอะไรมาเยอะนะ เพราะว่า <coughs> ไอตัว GT 800 World GT ที่เอารถ GT ที่แรงที่สุดในโลกมาบี้กันเนี่ย <coughs> อันนั้นนะผมเล่นทีแรกเนี่ยนะ รู้สึกว่า ผมเนี่ยได้ที่5ที่6หรืออะไรด้วยซ้ำไป กว่าจะมาเก็บได้ที่1ทั้ง5รายการเนี่ย เป็นเพราะ ทั้งรถด้วยหรืออะไรด้วยไปเลือกรถผิดรถอะไรด้วย ปรับจูนอะไรเล่นมาถึงตรงนี้พวกคุณจะรู้เองผมจำไม่ค่อยได้ ก็อย่างที่บอกว่าใส่เกียร์ของเขา หรือว่าถ้าเป็นรถ GT อยากลองว่ามันทำมาดีขนาดไหนอย่าไปเปลี่ยนเกียร์ ว่าจะเป็นปรับได้เต็มอัตราเกียร์ธรรมดาปรับได้เต็มอัตรา เกียร์ racing ต่ำสูงหรืออะไรพวกนี้ไม่ต้องไปใส่ คุณยัดเกียร์ธรรมดาที่แม่งทำออกมานั่นไปวิ่งเลย ก็รู้รถไปเลย ตัวล่าสุดที่ไปวิ่งเป็นมาสด้านั่น ในความจำนี่แทบจะดีสุดเลย มาสด้า GT ตัวโฆษณาเลย แรงแล้วก็อีกหลายอย่างด้วย ถ้าเห็นในคลิปจะรู้ Mazda GT นะ เพื่อจะไปแข่ง World GT นั่นน่ะ เคทีนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีดาวนิดนึงดีกว่า นี่รีเวลยังไม่ถึง อันนี้ทำไม่ได้ไม่งั้นจะขึ้นราคามานะ ขึ้นราคามาแล้วถ้าใส่ไปแล้วจะเขียนว่าติดตั้งแล้วถอดไม่ได้ถ้าเป็น2ขีดอย่างนี้แปลว่า ไม่สามารถดำเนินการดังกล่าวกับรถคันนี้ได้ สีดาวเพี้ยนละ แป๊บนึง เนี่ยก็วิธีก็ตามนี้แหละที่ดูมา ทำสี ทีนี้เราจะนึกไว้ก่อนแล้วก็ เราจะไปแก้ตรงนี้กัน ถามว่าพี่ทำไมชอบดาวล่ะพี่ก็ไม่รู้เล่นไปเล่นมาคนเราเนี่ยดวงชะตาชีวิตหรือลิขิตของคนเนี่ยนะ ถามบอกว่าบางคนเชื่อไหมไม่เชื่อว่า คนเราบางที สร้างเวรกรรม เกิดมาชาตินี้บางคนมันทุกข์ใจหรือว่าโดนเขาก็ทำทั้งที่รู้บ้างไม่รู้บ้าง บางคนอาจจะถึงแก่กรรมไปแล้วก็มี บางคนชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวก็มี บางคนก็ นึกว่าตัวเองนี่เป็นผู้วิเศษเลิงล่าอยู่กับ อะไรต่างๆนานาก็มี ก็ บางคนก็อย่างที่ผมบอกมีหลายประเภทชักกระเดี่ยวไปแล้วก็มียังเลิงล่าอยู่หรือรู้ทั้งรู้ว่าโดนเขากระทำ ก็ทำอะไรไม่ได้พวกเนี้ย ก็ถามบอกว่าบางคนแม่งก็บอกว่าเฮียมึงอย่าไปคิดมากคิดซะว่าเป็นเวรเป็นกรรม ก็โดนเขากระทำหรือว่าโดนเวรกรรมอะไรที่มันคิดของมันปลอบใจตัวมันต่อไปนั่นละ ผมก็ไม่รู้ แต่ของพวกนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างแบบถามบอกว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ โชคชะตาราศีของดวงดาวเนี่ยนึกถึงอาจารย์ลักษณาวิเทศกับหมอช้างละ มันมี อะไรในตัวมันแหละผมว่าผมไม่รู้บ้างหรอกไม่เคยเห็นผมก็เดาไปเรื่อย ของบางอย่างเนี่ยเรา คนไม่ถึงขั้นน่ะมันก็ไม่ไปรู้ คนไม่เดินดวงจะเดินไปชนไปกับของพวกเนี้ยมันก็ไม่นึกคิดถึงของพวกนี้ขึ้นมาหรอก พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย ดวงคนมันจะต้องไป มีอะไรเกี่ยวกับพันกับของพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็มาของมันเอง น้ำเปล่าขวดหนึ่งเนี่ย ยังเป็นของคุ้มกันตัวเราได้เลยนะครับท่านผู้ชมพูดแล้วก็เดี๋ยวจะงงอะไรอย่างนี้ ว่าแล้วรู้จักไอ้นี่ไหม แกเล็กซี่หมีน้อยหรือว่าแอนโดรเมดาอะไรเนี่ย สมัยก่อนบ้านผมนะ อยู่ที่ไหนก็จะมีแบบว่า เขาไม่ได้เรียกคาราโอเกะด้วยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ สมัยก่อนเรียกไม่ถูกเลยอะ มีร้องเพลงอะไรพวกเนี้ย ไม่รู้มีนักร้องเปล่าบางทีให้คนก็ขึ้นไปร้องแม่งเสียงไม่เพราะหรืออะไรพวกนี้ แม่งก็อย่างเนี้ยค่าบ้านผมสมัยก่อนแม่งจะมีแกเล็กซี่อยู่มันเขียน แกเล็กซี่อย่างนู้นอย่างนี้ ดวงคนเราอ่ะ ข้อสำคัญน่ะ สร้างทำความดีเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นเกราะคุ้มภัยตัวเรานะครับ สิ่งไม่ดีใดๆเนี่ย เรารู้อยู่กับใจว่าเราทำดี หรือไม่ก็รู้ว่าไหนผิดไม่ดีเนี่ยเราก็รู้ถึงทำไปแล้วก็รู้ เราก็ปลอบใจตัวเราเองพัฒนาตัวเราให้มันเป็นคนดี ว่าเป็นคนดีทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ย บางทีมันเดินออกนอกเส้นนอกทางไปบ้างหรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่คนเราต้องยึดมั่นถือมั่นในความเป็นคนดี ก็ จะดีกว่าเป็นคนไม่ดีอยู่แล้วคนไม่ดีเยอะไปแม่งก็ยกเละเทอะหมดให้แม่งตายตายหาซะแล้วดีแล้ว คนไม่ดีมันอยู่ไปก็โลกโลกมาเลยเอ้ย <coughs> ความเป็นคนดีมันจะเป็นเกราะปกป้องคุ้มครองตัวเรานะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีเขาก็บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปบ่อนเนี้ย อันนี้เราก็คุยกันเล่นผมโพสต์เว็บไซต์ของผมเองแหละผมภูมิใจที่ผมเนี่ยแม่ง ทันสมัยหรืออะไรไม่รู้ไอ้คนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเนี่ยดู YouTube เหมือนกันแหละ แต่แทบจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ มันกดอะไรอะไรอะไรเข้าไปหาอยากรู้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วเนี่ย แทบจะไม่รู้หรอกว่าพอกดเข้าไปเดี๋ยวโหแม่งขึ้นมาให้เราเลือกดูอะไรเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าตรงนู้นตรงนี้มันปรับตรงไหนใช่ไหมคนแก่อายุเยอะๆอ่ะ เล่นไลน์เล่น Facebook อะไรพวกเนี้ย ส่งกันเล่นกัน <laughs> ส่งงิ้วมาบ้างละส่งสวัสดีปีใหม่ดีสวัสดีวันจันทร์วันศุกร์เขาก็ทักทายกันอย่างนี้ แต่ว่า มันก็ผมก็ทำของผมเป็นแค่นี้มันสนุกนะ เล่นเกมเสร็จแล้ว save บางทีเยอะไปไม่ดีเดี๋ยวอันไหนไม่ดีผมจะไปลบ มีทั้งรถมีทั้งปลา มีทั้งน้ำยาขัดรองเท้า โฆษณาหลายอย่างใน YouTube นี่แม่งได้เงิน รวยดังเพราะ YouTube เลย เราก็เปิดดูนอน เปิดดูเวลาไม่มีอะไรทำดูว่าเราไปทำอะไรกับเกมไว้บ้าง ใช่ไหมได้ยินเสียงตัวเราเองด้วย ไอ้ไมค์เกมมันต้องรู้จักเปิดนะที่ผมใช้หูฟังแล้ว คุณต้องเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วลงไปบรรทัดล่างๆ มันจะเขียนว่าเกี่ยวกับการ on air หรือออกอากาศ แล้วคุณก็ลงไปเลือกว่าคลิปของคุณเนี่ยต้องมีเสียง ของคุณด้วย ไม่งั้นทำให้ตายเสียงก็ไม่เข้าไป นั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ ถ้าเวลาล่าสุดหรืออะไรของคลิปวิดีโอ ไปอยู่น้อยเกินไปแม่งยังไม่บันทึกคุณต้องเลือกไว้สูงสุด1 ชั่วโมง ไปตรงการแพร่ภาพออกอากาศนะ แล้วก็เรียกว่าคลิปวิดีโอต้องมีเสียง แล้วมันจะมีให้เรียกว่า ถ้าเล่นออนไลน์กับเพื่อนเนี่ย จะเอาเสียงแชทเสียงอะไรด้วยหรือเปล่า เหี้ยพวกชีชักก็แล้วแม่งแค้นที่หาย นึกสีอยู่เมื่อกี้ โอเคไปฟาร์มรถฟาร์มเงินกันดีกว่า ต้องบันทึกใหม่นะไม่เสียเวลาคลิปนี้มัวแต่ฟังเสียงตัวเราเองอยู่ นั่งคุยกันทั้งวันทั้งที